Dancing with the devil.
โอ
เป็นไง
้ น่ากินมาก แต่แป๊บนึงนะพี่ ผมขอถ่ายรูปก่อน
โอเค
พี่นายเก๊กทำไมอ่ะ ผมถ่ายอาหาร
เอ้า จริงวะเก๊กสะเท่เลยเมื่อกี้
อ่า ให้รูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม พอแล้วให้รูปเดียว
เอา โอเค
อืม
เอาเลยเอาเลย
ผมขอใช้มือได้ปะ
เชิญได้เลยครับ
ขอบคุณครับ เอานะ
อืม
อืม
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม <laughs> ใหญ่
อืม
ใหญ่ครับนี่ เหลือแก้มหมดแล้ว อืมกินเป็นเด็กเลยนะค่อยๆกิน เออใหญ่
อืม
ใหญ่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนะ
อะไรพี่นาย มีอะไร
หนอนเกาะบนไหล่
ฮะ
ใจเย็นใจเย็นอยู่นิ่ง
พี่ว่าอะไรนะ
หนอนพี่หนอนเกาะอยู่อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยก่อน
เฮ้ยอยู่ตรงไหน
อยู่เฉยนะอยู่เฉยนะ
นิ่งแล้วตอนนี้ พี่ออกมาเร็ว
อ้าวมาเร็วตัวน้อย
พี่นายเอาได้ยัง ออกยัง
นี่ดูดิตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
จะให้ดูทำไมเรากลัว
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอาไปปล่อยก่อนนะ
เฮ้ย
อ่า เป็นอะไรยังกลัวหนอนอยู่อีกเหรอ พี่จำได้เลยนะตอนประถมอ่ะใหญ่ร้องไห้เสียงดังมากเพราะมีหนอนเกาะอยู่บนเสื้อแบบนี้แหละ
โอ้ยพูดแล้วขนลุก ก็มันจำฝังใจอ่ะ
อืม
ขำอะไรอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนจากหนอน เป็นผีเสื้ออย่างเงี้ย จะยังกลัวอยู่ไหม
ผีเสื้อ
อืม
จะกลัวทำไมผีเสื้อสวยจะตาย
โอเค
ขำอะไรพี่นาย
ก็เปล่า พี่ว่า ก็น่ารักดี อืม
กินได้แล้ว หายร้อนหมดแล้วมั้ง
อ่า โอเคโอเคโอเคกินก็ได้ <laughs> เฮ้ยนี่ ใหญ่ต้องชิมอันนี้ ปีกร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็ทานคู่กับกิมจิขึ้นชื่อของร้าน
บอกอร่อยไม่เห็นกินสักชิ้นเลย
อ๋อ ก็พี่อยากให้ใหญ่กินก่อนนี่ อร่อยจริงนะ
ขอบคุณครับ
ชึบ ชนก่อน
ต้องพูดว่ากำไป
เหรอ โอเคกำไป
กำไป
เย่
ปล่อยเธอเดินลับตาไป ไม่มีคำแม้ใดๆอยากกอดเธอไว้แต่ทำได้แค่เพียง ปล่อยเธอเดินลับตาไป ไม่มีคำแม้ใดๆ
ที่นี่บรรยากาศดีจังเลยเนาะ
กูเห็นเด็กถาปัตย์ที่ชื่อมังกรอะมาทำลับๆล่อๆหน้าตึกเราเว้ย
กูไม่เลยต้องพูดกับมึงทั้งนั้นอะ
ใหญ่ควรต้องทำยังไงดีครับแม่ ช่วงนี้เจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ
ถ้าเรารักใครสักคนอะนะ ก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ไม่ค่อยมีสมาธิเหรอ
การที่ผมจะไปจากที่นี่สักสองสามปี ทุกอย่างจะดีขึ้นไหมม้า
แต่หนูรู้ใช่ไหม ว่าทำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหนีปัญหา ใหญ่ ใหญ่ใช่ไหมลูก